โอ ค่ะ อินทผลัมอินทผลัมโน้นอะโวคาโดโลเท่าไหร่คะนี่สีนี้
สีนี้โลละร้อยยี่สิบบาทครับ
โอ้ค่ะ ค่ะ ผลไม้ข้างทางค่ะพี่น้องจ้าผลไม้ข้างทางสดสดจากสวนเลยจ้า สดสดจากสวน นี่อีหยังนี่ อันนี้น้อยหนาบ้าน อันนั้นน้อยหนาปากช่องเนาะ
ค่ะ
อันนี้เท่าไหร่นี่โล
นี่หนึ่งร้อยกับแปดสิบ
โอ ค่ะ อินทผลัมอินทผลัมไปจ้าสดจากสวน ค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวซื้อไปฝากเด้อค่ะเพื่อนๆอร่อยเลยค่ะหวานหวานกรอบๆจ้า โอ ค่ะ อินทผลัมอินทผลัมไปจ้าสดจากสวน ค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวซื้อไปฝากเด้อค่ะเพื่อนๆอร่อยเลยค่ะหวานหวานกรอบๆจ้า เอาแปดสิบให้พี่โลหนึ่ง แก้วมังกรแก้วมังกร
สีแดง
สีแดงแก้วมังกรผลไม้ แก้วมังกรแก้วมังกรเขาเรียกแก้วมังกรโลเท่าไหร่คะ
โลละสองร้อย
ร้อยอินทผลัม มีหลายอย่างเลยจ้าส้มโอก็มีส้มโอเนื้อสีอะไรคะ
สี
อะไรมันแซ่บมันคือแปลกดี
เนี่ยอินทผลัมชิมก่อน
ชิมดูครับ หวานครับ
ออกกรอบหวานเนาะ อืม ไปดู อันนี้น้อยหนาบ้าน อันนั้นน้อยหนาปากช่องเนาะ
ค่ะ
อันนี้เท่าไหร่นี่โล
นี่หนึ่งร้อยกับแปดสิบ
ผลไม้ข้างทางค่ะพี่น้องจ้าผลไม้ข้างทางสดสดจากสวนเลยจ้า สดสดจากสวน นี่อีหยังนี่ อันนี้น้อยหนาบ้าน อันนั้นน้อยหนาปากช่องเนาะ
ค่ะ
อันนี้เท่าไหร่นี่โล
นี่หนึ่งร้อยกับแปดสิบ
ค่ะผลไม้ข้างทาง อร่อยอร่อยสดจากสวนเลยเอาแปดสิบให้พี่โลหนึ่ง แก้วมังกรแก้วมังกร
สีแดง
สีแดงแก้วมังกรผลไม้ ผลไม้ข้างทาง ผลไม้ข้างทางเอาแก้วมังกรมังกรสีนี้เท่าไหร่คะ
สีแดง
อะไรมันแซ่บมันคือแปลกดี
เนี่ยอินทผลัมชิมก่อน
ชิมดูครับ หวานครับ
ออกกรอบหวานเนาะ อืม ไปดู อืม แก้วมังกรแก้วมังกรเขาเรียกแก้วมังกร ผลไม้ข้างทาง ผลไม้ข้างทางเอาแก้วมังกรมังกรสีนี้เท่าไหร่คะ
สีแดง
เอาแปดสิบให้พี่โลหนึ่ง แก้วมังกรแก้วมังกร
สีแดง
สีแดงแก้วมังกรผลไม้
ส้มค่ะ
สีส้มบอก สีแดงไม่มีบอกเนี่ยอินทผลัมเอาเลยคุณหมอ ขายเลยขายเองเลย
อันนี้บอกใครยังไง
ขายเท่าไหร่อันอะไรสีนี้
อันนี้เหลืองอิสราเอลครับ
โอ้ บ้านเราเรียกสายน้ำผึ้งหรือเปล่าคะ อันนู้น
หวานนะครับสีเหลือง
อัน
โลละแปดสิบบาทครับ
อืม อันนี้สีขาว
สีขาวครับ
สีขาว แก้วมัง อันนี้น้อยหนาบ้าน อันนั้นน้อยหนาปากช่องเนาะ
ค่ะ
อันนี้เท่าไหร่เนี่ยโล
นี่หนึ่งร้อยกับแปดสิบค่ะ
ผลไม้ข้างทาง อร่อยอร่อยสดจากสวนเลย
โลละแปดสิบบาทครับ
อืม อันนี้สีขาว
สีขาวครับ
สีขาว แก้วมัง นู้นอะโวคาโดโลเท่าไหร่คะนี่สีนี้
สีนี้โลละร้อยยี่สิบบาทครับ
โอ้ ค่ะ ค่ะ อืม แก้วมังกรแก้วมังกรเขาเรียกแก้วมังกรนู้นอะโวคาโดโลเท่าไหร่คะนี่สีนี้
สีนี้โลละร้อยยี่สิบบาทครับ
โอ้ ค่ะ ค่ะ โอ้ย มาข้อมาข้อ มาข้อบ้านเฮ้าค่ะกินสด มีส้มโอ ส้มค่ะผลไม้ข้างทาง อร่อยอร่อยสดจากสวนเลย
โลละแปดสิบบาทครับ
อืม อันนี้สีขาว
สีขาวครับ
สีขาว แก้วมัง เอาแปดสิบให้พี่โลหนึ่ง แก้วมังกรแก้วมังกร
สีแดง
สีแดงแก้วมังกรผลไม้
อะไรมันเสียงมันแปลกดี
เนี่ยอินทผลัมชิมก่อน
ลองชิมดูครับ หวานครับ
ออกกรอบหวานเนาะ อืม ไอ้ลูก ค่ะผลไม้ข้างทาง อร่อยอร่อยสดจากสวนเลยโลเท่าไหร่คะ
โลละสองร้อย
ร้อยอินทผลัม มีหลายอย่างเลยจ้าส้มโอก็มีส้มโอเนื้อสีอะไรคะ
สี่
นู้นอะโวคาโดโลเท่าไหร่คะนี่สีนี้
สีนี้โลละร้อยยี่สิบบาทครับ
โอ้ ค่ะ ค่ะ
อะไรมันเสียงมันแปลกดี
เนี่ยอินทผลัมชิมก่อน
ลองชิมดูครับ หวานครับ
ออกกรอบหวานเนาะ อืม ไอ้ลูก ผลไม้ข้างทาง ผลไม้ข้างทางเอาแก้วมังกรมังกรสีนี้เท่าไหร่คะ
สีแดง
อันนี้
ใครโมยสองนาทีมัน
อันนี้อะไรนะ อืม
อันไหนครับ
นี่
อะโวคาโดครับ
อะโวคาโดอะโวคาโด โอ้ย มาข้อมาข้อ มาข้อบ้านเฮ้าค่ะกินสด มีส้มโอ ส้มโอ้ย มาข้อมาข้อ มาข้อบ้านเฮ้าค่ะกินสด มีส้มโอ ส้ม
ส้มค่ะ
สีส้มบอก สีแดงไม่มีบอกเนี่ยอินทผลัมเอาเลยคุณหมอ ขายเลยขายเองเลย
ใครยังไง
ขายเท่าไหร่ แก้วมังกรแก้วมังกรเขาเรียกแก้วมังกร
ส้มค่ะ
สีส้มบอก สีแดงไม่มีบอกเนี่ยอินทผลัมเอาเลยคุณหมอ ขายเลยขายเองเลย
ใครยังไง
ขายเท่าไหร่
อะไรมันเสียงมันแปลกดี
เนี่ยอินทผลัมชิมก่อน
ลองชิมดูครับ หวานครับ
ออกกรอบหวานเนาะ อืม ไปดู โอ้ย มาข้อมาข้อ มาข้อบ้านเฮ้าค่ะกินสด มีส้มโอ ส้มอะไรสีนี้
อันนี้เหลืองอิสราเอลครับ
โอ้ บ้านเราเรียกสายน้ำผึ้งหรือเปล่าคะ อันนู้น
หวานนะครับ สีเหลือง
อันโลเท่าไหร่คะ
โลละสองร้อย
ร้อยอินทผลัม มีหลายอย่างเลยจ้าส้มโอก็มีส้มโอเนื้อสีอะไรคะ
สี่
ค่ะผลไม้ข้างทาง อร่อยอร่อยสดจากสวนเลยโลเท่าไหร่คะ
โลละสองร้อย
ร้อยอินทผลัม มีหลายอย่างเลยจ้าส้มโอก็มีส้มโอเนื้อสีอะไรคะ
สี่
อะไรมันเสียงมันแปลกดี
เนี่ยอินทผลัมชิมก่อน
ลองชิมดูครับ หวานครับ
ออกกรอบหวานเนาะ อืม ไปดู เอาแปดสิบให้พี่โลหนึ่ง แก้วมังกรแก้วมังกร
สีแดง
สีแดงแก้วมังกรผลไม้โลเท่าไหร่คะ
โลละสองร้อย
ร้อยอินทผลัม มีหลายอย่างเลยจ้าส้มโอก็มีส้มโอเนื้อสีอะไรคะ
สี่
แก้วมังกรแก้วมังกรเขาเรียกแก้วมังกร
โลละแปดสิบบาทครับ
อืม อันนี้สีขาว
สีขาวครับ
สีขาว แก้วมัง
โลละแปดสิบบาทครับ
อืม อันนี้สีขาว
สีขาวครับ
สีขาว แก้วมัง อันนี้น้อยหนาบ้าน อันนั้นน้อยหนาปากช่องเนาะ อันนี้เท่าไหร่เนี่ยโล
นี่หนึ่งร้อยกับแปดสิบ
โอ้ย มาข้อมาข้อ มาข้อบ้านเฮ้าค่ะ กินสม มีส้มโอ ส้มโอ ค่ะ อินทผลัม อินทผลัม
อันนั้นมันแซ่บมันแปลกดี
เนี่ยอินทผลัมชิมก่อน
ลองชิมดูครับ หวานครับ
ออกกรอบหวานเนาะ อืม ไปดู เป็นอะไรสีนี้
อันนี้เหลืองอิสราเอลครับ
โอ้ บ้านเราเรียกสายน้ำผึ้งหรือเปล่าคะ อันนู้น
หวานนะครับ สีเหลือง
อันนู้น แก้วมังกร แก้วมังกรเขาเรียกแก้วมังกรโอ ค่ะ อินทผลัม อินทผลัม อันนี้น้อยหนาบ้าน อันนั้นน้อยหนาปากช่องเนาะ อันนี้เท่าไหร่เนี่ยโล
นี่หนึ่งร้อยกับแปดสิบ
จ้าสดจากสวน ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวซื้อไปฝากเด้อค่ะเพื่อนๆ อร่อยเลยค่ะ หวานหวานกรอบๆจ้า ผลไม้ข้างทาง